นี่ครับพี่น้องผลงานพญศักดิ์ ปลา ปลาสดดีครับ บางตัวยังไม่ทันตายอยู่ อันนี้ปิ้งกินเช้าครับนี่ ปิ้งปลาขาวนาพี่น้อง แซ่บ สู้ฝีมือสู้ย่ายกินก่อน นะครับพี่น้องเบิ่งฝีมือ <laughs> เพราะว่าตอนเช้าครับมันไป ดักหนูได้มาตัวหนึงครับ มาได้ปลามานี่ อ่าจะติดลายแต่ ดังเส้นหรอพ่อ
สามเส้นหา
ได้งวดก่อนยังได้หลายกว่านี้
อืม
งวดนี้ยังว่าได้หน่อยงวดก่อนจนว่าบ่มีตาสิว่าง งวดนี้ยังได้หน่อยกว่างวดก่อนอยู่
สดตัวนี้
ปล่อยแล้วครับ
ปลาขาว ปลาขาวคนอื่นปลาขาวอย่างนี้
เอาน้ำมาใส่กันมันจังค่อยสิ
โอ้ซุ่มนี่ปลาขาวนาอันนี้ปลาขาวปลาตะเพียนมีตัวเดียว
อืม
เอาตะเพียน ปลาขาวนา
ปลาบูก็มี มันสดอยู่ตัวนี้
ปลาที่สด
ปิ้งกินก็ตำหุ่ง น้อยเดี๋ยวหลายอยู่ ให้หน้าเฮานะ
งวดหนึ่งได้ฮอดปลาคอใหญ่พุ่นเนาะตัวบักใหญ่
หน้ามีเข็ม หน้าห้อง หวยหน้าห้อง
อืม ปลาคลองธรรมชาติพี่น้อง ไอ้มาไปเฮ็ดอย่างอื่นเนี่ยสิปลดดอก
เอาน้ำมาใส่กัน
ใส่ใดใส่ด่างนะ
บ่อนเออเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้
มาใส่กันหยังล่ะ
มันจังกดง่าย
บ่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 
นี่แหม
มาบอกปลดง่ายก็มันบ่ปลดง่ายดอก
มัน มันผิดกันอยู่เด้
อืมอืมอืมอย่ามาใส่ ใส่มันจืดนี่ยังวะเนี่ย
ให้มัน ให้มันเปียกไหม
เปียกบ่เปียกมันเกี่ยวกันดอกอย่าเอามาใส่
บ่พอแล้วสิล้าง เอา
คนปลดเป็นบ่ได้หาแต่ ใส่น้ำใส่ในดอก หาเหลี่ยมหาลายมัน ลายมันเข้าลายมันออก เทื่อมีแต่ปลาเดิดใส่ไฟบ่ลุงมีแต่ปลาเดิดได้ปลาขาวได้เทื่อละสองสามตัว
ครับ
มันไปใส่ ฝายแม่เข็มแล้วมีแต่ปลาขาว กับปลาเข็ง
ประเดี๋ยวมันมัน มันห่างโพดบ่มันเลยบ่ติด
บ่แม่น มันบ่มีฝาย ฝายบ่ใหญ่อยู่ปลาเดิดหลายกว่าหมู่
มันมันแล้งติปีนี้
โอ้แล้งแล้งจนว่าแห้ง
ฝนเลยมาหลาติบัดนี้
ฝนมาช่วง ดำนาแล้วบัก ก่อนบุญข้าวสากจักหน่อยตั่วฝนจั่งมาเป็นน้ำจั่งรวงห้วย อยู่ในหอมในนี่เต็ม
แห้งเบิดติก่อนนั้น
ก็แตกเหิบเนาะ จนเกิดหญ้า ในคลองนั่นน่ะ
เอามาเถียงกัน
แม่นหมด ขึ้นมาทางพี้ทางนาแม่ใหญ่ก้านขึ้นมาทางเทิง ก็แห้ง หญ้าเกิดไปบัก
เข็งปลาเข็งปลาเข็งพี่น้องปลาเข็ง
ตัวมันเต็มบักครั้งเลยนะ
มันปน
มันเป็นคนมันปนแซ่บมันก็เก่ง ปลาขาวนา ปีก่อนมันมีแต่ปลาตะเพียน ปีน้ำ น้ำมันแห้งน้ำกรวดสาคนหนึ่งปลาตะเพียนออก ขนาดอยู่นำงานนา บัดยาม ลอกสิเปล่งน้ำออกจากเขา ยังมีเนาะนำอันงานเลาะข้างบักถั่วนำหมู่นี่
อ่า
ใส่ไฟ
ปีปีนี้
บ่ปีก่อน ปีก่อนปีฝากปีก่อนไปอีกพู้นน่ะมันฝนดี ปลาในคลองปลา นิลปลาตะเพียน ใส่ด่างสิบสองเซนด่าง
อ่า
ด่างเก้าเซน ติดจนว่าได้
วิถีชีวิตบ้านๆพี่น้องหาอยู่หากิน ของบ้านเราอาหารบ้านเรา
บ่หนาวเลยปลาบ่ตายปานใด ไปเที่ย ไปใส่ ค่ำๆไปยามยามมื้อเช้า ปูขับน้ำอยู่ปลากระเดิด
อันนี้มันสดอยู่ ปลาสูตรก็มีตัวนี้ แม่นบ่ปลาขาวสูตรบ่
อืมอืมอืม เดี๋ยวมีแต่ปลาขาวปลากระเดิดน้อยๆ ตายไปนี้ ลืมด่างแล้ว ใส่สองสามเที่ย ใส่มือที่แรกที่ วันที่ได้ หามขึ้นไปแล้ว คนบ้านใส่เทียเนาะ
ปลาเดือดหน่อยนะ
กระเดือดนี่เนาะซ้ำด่างสามเส้นนี่รุ่นนี่นะ สามเส้นนี่แต่ว่ามันมีแต่ตัวใจ
ว่าตากแดดเนาะปลาขาว
เขากระเดือดมันกดกั้วต่างก็ดีหมด
ไว้พ่อปิ้งเหรอเนี่ยอันใดปิ้งก่อน
แล้วแต่สิปิ้งนั่น อยากปลายังก็ปิ้งปลานั่น
ปิ้งแก้ว
เอาแต่แก่ดอก อยากเข้มๆปิ้งรส ผงชูรสอิหยังใส่ ให้มันนัว ใส่แต่เกลือก็บ่แซ่บเลย
ปลาสดดีครับ บางตัวยังบ่ทันตายอยู่ อันนี้ปิ้งกินเช้าครับนี่ หาหน้าบรรยากาศพี่น้อง ปิ้งปลามาอ่างไทยกรุงเทพไทยอยู่เมืองนอก อันนี้คือคั่วตากแดดพี่น้องไว้กินกับตำบักหุ่ง คั่วปลาพี่น้อง ตัวใดเน่าไว้เฮ็ดปลาแดก ตัวใดสดสิเอียบตากแดดครับ เข้ามาเด้อ ทางบ้านพญาสารแม่นแมงดาแม่หลายหลายเราทายมาอ้าง แล้วไปไต่ยามมื้อคืนแหม
เราคือบ่อั่นเราคือบ่เปิดช่องเฮ็ด
บ้าน
YouTube ของเราลูกเราก็คือเฮ็ดให้เป็นอยู่ เราเฮ็ดไป
เอาขี้คร้าน บ้านเรามันอยู่ติดมูลแหม แม่น้ำมูล
อีกหนังไม่ที่นี่อยู่
ปิ้งปลาขาวนาพี่น้อง แซ่บบ่ครับ กับตำบักถั่วครับมื้อนี้ สดนำ เหยียบตากแดดพี่น้อง ไว้ทอดกินกับตำบักหุ่ง นี่เข้ากันอยู่ครับนี่ ขาวนากับปลากระเดิดปลากระดี
เอ้า
ครัวพี่น้องมานี่ สู้ฝีมือสู้ย่ายกินก่อน บ่งแล้วไม่หิวข้าวแต่ มันสวยหรอวะ มาครับพี่น้องมากินข้าวกันครับบัดนี้ ตำบักถั่วกับปิ้งปลาขาวพี่น้อง ปิ้งปลาขาวครับ อันนี้สมผักสมผักยังแม่เนี่ย
ต้มผักกาดต้มผักกาดกับผักแป้นผสมกัน
ว่าการ การหินบ่
อืม
หวานกู
น้ำน้ำเพิง นี่น้ำเพิงน้ำเพิงหน้าพี่น้อง อืม เดี๋ยวตุยๆแล้วครับ ปิ้งปลาพี่น้อง เขาวันบ้านครับมื้อนี้ เอาแม่ กินก้อนพ่อก้อนแม่สิบาปอีกละ
เลี้ยวสิ
เอามากินพร้อมกันนี่ตัว
ว่าเลี้ยวไป
เอาแล้ว อายกล้องพี่น้องบ้านอยากเข้ากล้อง อ่าครับพี่น้องกินข้าวเหมือนกันครับมื้อนี้ ตัวปิ้งปลา มีน้องไส้ผู้หนึ่งครับน้องไส้มัน ไปหาเสียงซอยพ่อลุง พ่อลุงพ่อลุงซอ ลุงซอจ่อ มาหาเสียงซอยเพิ่น แม่ว่าแล้วบ่แม่ บ่มันเนาะ ปลาหน้าหนาวแตะเก่ามันเหมือนบ่ ถึงเมื่อสมพัก พอตำจับเลยพี่น้อง ครับพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนไม่คลิปหน้าครับผม นี่ขออนุญาตลาไปซ้ำนี้ครับโชคดีสวัสดีครับ หานั่งเอกมากจ้ะ ข้าตาอายอยู่
นั่งอีกยันกล้อง